สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกของช่องโจ้สองศรีทุกท่านนะครับ สวัสดีครับผมห่างหายไปนานนะครับ ห่างหายกันไปนานนะครับ ไม่ได้เจอกันหลายวันนะครับ แอดมินติดภารกิจหลายอย่างจริงครับช่วงนี้ทั้งงานทั้งงานประจำทั้งอะไรเนาะโอเคไม่ว่ากันเนาะแต่ว่าในกลุ่มก็ยังให้ทุกวันนะครับให้ในกลุ่มก็ยังให้ทุกวันนะให้ทุกวันตลอดนะครับโอเคครับ ก็ยังไงก็มาดู ทีนี้มาดูนะครับวันนี้ก็เหมือนเดิมครับมีหวยฮานอยนะวันนี้มี หวย ฮานอยครับ ฮานอยก็จะมี พิเศษ ปกติ แล้ว VIP ครับ3นอยเหมือนเดิมครับวันนี้วันที่8นะครับวันนี้ดีนะวันนี้วันดีนะ8เดือน8ครับ2564ครับนี่ครับวันนี้ทุกคนช้อปปิ้งได้เลยนะวันนี้ ไปโฆษณาให้เขาอีก8เดือน8ครับวันนี้วันพระด้วยนะอาจจะเป็นเลขหามนะวันนี้นะ อาจจะเป็นเลขหามนะวันนี้นะไม่แน่ไม่แน่โอเคมาดูกัน ก็เหมือนเดิมครับเหมือนเดิมเดี๋ยวผมต้องหาฮานอยพิเศษก่อนเหมือนเดิมครับ ฮานอยพิเศษนะฮานอยพิเศษวันนี้ก็เหมือนเดิมครับเมื่อวานต้องเล่าก่อนเมื่อวานก็เข้าไป2นอยเนาะ เข้าไป2นอยก็มีฮานอยพิเศษแล้วก็ฮานอย VIP นะครับผมบอกแล้วว่าทีเด็ดนะให้ทีเด็ดไปเลยแล้วก็ก่อนจะเป็นฮานอยก็จะเป็นลาวสตาร์นะลาวสตาร์ก็เข้าไปที่47อีกนะครับก็รวยทุกคนครับในกลุ่มก็รวยทุกคนนะครับก็รวยทุกคนจริงๆเมื่อวานมี3ตัวแตกนะครับที่หุ้น วันก่อนเนี่ยวันก่อน3ตัวแตกมี3ตัวแตกด้วยนะแต่จำหุ้นไม่ได้หุ้นอะไรไว้หุ้นจีนหรือเปล่า สมาชิกทุกท่านก็รวยนะครับรวยทุกคนนะครับเสาร์อาทิตย์ก็หุ้นไม่เยอะครับไม่มีหุ้นเลยไม่มีหุ้นอะไรให้เล่นนะก็เลยมาตั้งหน้าตั้งตาแบบคำนวณฮานอยเต็มๆนะ โอเคมาดูตัวแรกนะครับฮานอยพิเศษนะเมื่อวานหวยออกไปที่4 8 3ล่างออกไปที่09ครับ ตัวเด่นนะหาตัวเด่นก่อน ตัวเด่นนะครับก็จะเป็นเลข4นะครับ ไม่ใช่เดี๋ยวก่อน409 09 9บนล่างเหรอ เด่นไปที่เลข9อีกนะชอบ9ไป ตัวรองนะครับ ลองเลข2นะ นะครับตัวรองไปที่เลข2นะครับเดี๋ยวลืมนะ แต่ผมจะจับเด่น9ไปครับวันนี้เลขกำลังจะเป็นเลข3 5 7 9นะนี่ครับตามเลขกำลังนะวันนี้วันพระ เลขน่าจะสูงปี๊ดเลยวันพระนะ นะครับไม่รู้ว่าจะสูงหรือเปล่านะมาดูกันครับก็ตัวเจาะครับตัวเจาะพิเศษนะครับ ตัวเจาะพิเศษก็จะเป็น95 96 97 98 91 93นี่ครับ ใส่ได้เลยนะวันนี้นะเลขสูงปี๊ดแน่นอนครับ ตัวเจาะนะครับตัวเจาะของเรา3ตัวทีนี้มาดู3ตัว3ตัววันนี้นะครับ3ตัววันนี้จากที่ดูเขาโครงของตัวเลขแล้วก็เลขสูงปี๊ดจริงๆนะ ชอบไปที่เลข6ครับ6เนี่ย6อะไรล่ะทีนี้691 697 698 693ครับนี่ครับเลขสูงปี๊ดวันนี้ การไว้อีกตัวหนึ่งนะตัวนี้ผมชอบนะ696นี่ครับเลขวันพระอาจจะเป็นเลขหามก็ได้กันอีกตัวนะนี่ตัวกันนะครับ มาหรือเปล่านะ ที่มาดูฮานอยปกติกันครับ ฮานอยปกติก็หวยออกไปที่634ล่างไปที่77ครับ ตัวเด่นนะครับ ตัวเด่นวันนี้แน่นอนแน่นอนต้องเป็นเลข3ตัวรองก็ต้องเป็นเลข 1นะ โอเคจับตัวเด่นเหมือนเดิมครับเพราะว่ามันเข้ากับเลขนี้นะ มาดูครับตัวเจาะของเรา ตัวเจาะ วันพระวันนี้วันพระนะ 34ออกไปแล้วนะออกอีกหรือเปล่านะ35 36 37 38 39ครับนี่ครับ34จะมาอีกป่าวะ มันก็ต้องเอาอะครับทิ้งไม่ได้ทิ้งไม่ได้อาจจะมาล่างนะ3ตัวตรงครับ มาดู3ตัวตรง3ตัวตรงวันนี้ก็จะเป็นตัวเลข เลข5นะ5 3 6 5 3 7 5 3 8 5 3 9นะ3ตัวตรงครับ ต่อมาเป็นฮานอยตัวสุดท้ายครับเป็น VIP นะ เป็น VIP นะฮานอยตัวสุดท้าย ฮานอยเงินเดือนนั่นเองฮานอยเงินเดือน VIP นะก็ไม่เคยทำให้ผิดหวังนะครับ ก็จะหลุดบ้างครับแต่ว่าไม่ได้หลุดแบบยาวๆเหมือนฮานอยพิเศษนะ เมื่อวานหวยออกไปที่252ครับ แล้วก็59 5บน5ล่างเลยนะเมื่อวานนะ ตัวเด่นนะครับตัวเด่น แล้วก็ตัวรอง ตัวเด่นวันนี้ก็จะเป็นเลข 7แล้วก็เลข1เหมือนเดิมครับจับตัวรองครับวันนี้ต้องจับตัวรองเหมือนเดิมครับ ก็จะเป็น15ครับ16 17 18 19 14ครับ ก็อย่างที่บอกครับวันนี้เลขสูงนะเลขสูงปี๊ดแบบนี้เราก็ต้อง3ตัวนะครับ3ตัวเดี๋ยวก่อน2ตัวก่อน เลข3ตัว จะเป็นเลขพี่น้องหรือเปล่านะ915ครับ916 917 918ครับนี่ครับ3ตัวเด้อ โอเคเรียบร้อยวันนี้ก็ครบถ้วนเนาะครบถ้วนฮานอยทั้ง3ฮานอยเหมือนเดิมนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดการทำคลิปดีๆแบบนี้ส่วนใครที่อยากได้ที่ตรวจโควิดนะที่ตรวจโควิดแบบนี้นะนี่ครับที่ตรวจโควิดแบบนี้นะเป็นกล่องแบบนี้ นะครับแอดมินก็มีที่ตรวจโควิดแบบนี้นะครับมาขายนะนี่ครับ ที่ตรวจโควิดแบบนี้นะครับก็เป็นแบบแยงจมูกนะครับราคาแบบมาตรฐานนะ ช่วยๆกันครับช่วงนี้ช่วยๆกันนะครับใครอยากได้ที่ตรวจโควิดแบบนี้ทักมาเลยครับที่ไลน์ด้านล่างนะเดี๋ยวผมทิ้งไลน์ด้านล่างให้นะครับแอดมาเลยนะจะหมดแล้วนะครับมี25ชิ้นเท่านั้นนะครับจะหมดแล้วครับ จะหมดแล้ว นะครับ ส่วนในกล่องเป็นยังไงไม่รู้เดี๋ยวก่อนเปิดดูดิ จะหมดแล้วนะนี่ครับ ข้างในก็จะเป็นที่ตรวจอะไรแบบนี้ครับนี่ครับ ทักมานะโอเคยังไงวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ